สวัสดีครับ On Hook Fishing ครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กครับ แน่นอนเหมือนเดิม เราก็อยู่กับรอก Black Devil ZERO เบอร์ 2000 ครับ วันนี้เรามากับเกมกระสูบนะครับ มาลองดูกันนะครับกับหมายนี้ กับรอก Black Devil ZERO เบอร์ 2,000 ครับ ประกบคู่กับคันเบ็ด Black Devil 6-14 ครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้เป็นกระดี่นะประมาณ 10 กรัม หมายของเรานี้เป็นหมายอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับ ตีไปปล่อยจมครับ แล้วก็กอกลับมาเลยครับ ตีสุ่มๆไปก่อนนะหาตัว ถ้าจังหวะดีๆ มันจะมีฝูงปลากระสูบนะครับ ขึ้นมาไล่ลูกปลาแถวๆริมนี้เลย เพราะว่าริมนี้จะเป็นแนวสาหร่ายหมดเลยนะ ถ้ามีฝูงขึ้นก็ตีใส่ฝูงให้เรียบร้อย ได้มันแน่นอนครับ ได้แล้วนะ โดดแล้วนะ ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ นี่ครับ อยู่ในกองสาหร่ายนะเนี่ย โอ้ หลุดพอดีเลย โอเคนะ สำเร็จแล้วนะครับ โอเค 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 นี่นะกระสูบของเราตัวแรก มาถึงแล้วนะครับ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กกระสูบของเรานะครับ กับรอกคัน Black Devil ZERO ครับ เบอร์ 2,000 โอเคนะ สวยๆ ได้ปลาไม่ได้ปลาก็อย่าไปซีเรียสนะ แค่ได้ออกมาตกปลา ชมบรรยากาศ แค่นี้มันก็กำไรชีวิตแล้ว ฟินแล้วนะครับ ได้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ เมื่อกี้ตอน อันนี้ครับมากัดใกล้ๆครับ แรงดีนะสุดที่นี่ โอเค
คันใหม่ลอกใหม่คันใหม่
เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ กับรอก Black Devil ZERO เบอร์ 2,000 นะครับ กระสูบสวยๆเลยนะครับ เอาอยู่นะครับ กับหมายนี้นะครับ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก เดี๋ยวเราจะปล่อยน้องกันนะครับ
เฮ้ยรอไม่รอตากล้องเลยตากล้องจะหัวทิ่มอยู่แล้วเนี่ย
โอเค ไปนะครับ สวยๆ กับรอก Black Devil Zero มีไซส์นะทุกคนมีไซส์อยู่ โอ้ตัวพอๆกับเมื่อกี้เลยนะเกือบโล7 ขีด โอเคสวยงามนะ โอ้โห โอเคนะครับกับรอก Black Devil Zero เบอร์ 2,000 โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับตกปลากระสูบกับรอก Black Devil เบอร์ 2,000 นะครับ สวยๆ เอาอยู่ เป็นไงบ้างครับทุกคนวันนี้กับทริปอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับ กับอุปกรณ์รอก Black Devil Zero เบอร์ 2,000 จับคู่กับคัน Black Devil 6-14 ครับ กับงานเกมกระสูบแบบนี้นะครับ โอเคครับ แล้วรอติดตามกันนะครับ กับรอก Black Devil Zero จากค่าย PS Group